ค่ะ วันนี้เนี่ยอิงก็มีเคล็ดลับผิวสวยขาวใสนะคะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าอิงเป็นคนที่ชอบแบบหาอะไรที่แบบมาบำรุงตัวเองอะ่ะเออทำให้ผิวขาวผิวสวยอย่างเงี้ยเราไปเจอมาตัวหนึ่งที่แบบว่าเออมันจะเห็นผลภายในเจ็ดวัน อิงก็เลยไปหาซื้อมามันก็คือเจ้าตัวนี้ บัลโลเซ่นะคะนี่นี้นะคะก็มีสารสกัดมากมายนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะทานหมดหมดหมดไปประมาณหนึ่งเดือนแล้ว มีความรู้สึกว่าผิวของอิงเนี่ยรู้สึกขาวรู้สึกแบบจากใต้ตาคือเป็นคนที่ปาร์ตี้หนักมากนอนดึกแล้วทำให้เราโทรมอ่ะและคือไอตัวเนี้ยมันตอบโจทย์อิงมากๆช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยทำให้หน้าอิงเนียนขึ้นผิวขาวผิวใสและที่สำคัญนะคะเล็บผมก็คือเรียกได้ว่าบำรุงตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะคะยิ่งโดนแดดยิ่งออร่านะคะต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหคืออิงประทับใจมากนะคะใครที่อยากเห็นผลนะคะก็ทานวันละสอง softgel นะคะแบบอิงในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะช่วยให้ผิวขาวเนียนใสแล้วก็ ออร่าแบบอิงค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวนี้อิงต้องขอทานยานะคะบำรุงความสวยก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะบ๊ายค่ะ